ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับทีมงานตาณฑวะในรายการตอบคำถามจากดวงดาวครั้งที่ 69 แล้วนะคะ ตรงกับวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2568 วันนี้ทีมงานจะดูดวงและตอบคำถามของคุณน้ำทองกันค่ะ คุณน้ำทองส่งคำถามเข้ามา ท้ายคลิปที่เปิดรับคำถามสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ทีมงานจะใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ไทยในการพิจารณาดวงชะตาค่ะ ทีมงานขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจรายการของเรา โดยเฉพาะท่านที่ส่งค่าขนมเข้ามาทาง Super Thanks และท่านสมาชิกที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่จะสานต่องานโหราศาสตร์ เพื่อนำความรู้ของครูบาอาจารย์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้คนต่อไปค่ะ ใครก็ตามที่ต้องการให้ทีมงานตอบคำถามด้วยการดูดวง ทีมงานจะรับคำถามของท่านโดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ ท่านไม่ต้องแจ้งชื่อนามสกุลจริง เพียงแต่บอกชื่อเล่นที่จะใช้ในการตอบคำถามมาก็เพียงพอค่ะ สิ่งสำคัญคือวันเดือนปีและเวลาเกิด สถานที่เกิด เพศและอาชีพนะคะ ต้องบอกมาให้ชัดเจน ท่านที่สนใจสามารถถามได้1คำถามนะคะ ทีมงานก็จะตอบคำถามให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ทีมงานจะรับคำถามสัปดาห์ละ1ท่านนะคะ ใช้ระบบส่งก่อนได้ก่อน เราจะตอบคิวแรกเท่านั้น ยกเว้นท่านที่เป็นสมาชิกนะคะ ทีมงานจะตอบให้เป็นกรณีพิเศษ และทีมงานขอไม่ตอบดวงชะตาเดิมซ้ำภายใน 3 เดือน หรือว่า 12 เทปนะคะ หากท่านส่งคำถามไม่ทันก็ขอให้รอจองใหม่ในรอบหน้าค่ะ และเงื่อนไขสุดท้ายนะคะ ท่านเจ้าของคำถามต้องยินยอมให้ทีมงานเปิดดวงของท่านบน YouTube และทีมงานอาจจะนำไปแชร์บนโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะคะ ท่านที่สนใจก็สามารถส่งคำถามได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
ท่านเจ้าของดวงในวันนี้คือคุณน้ำทอง เกิดวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ.
2532 เวลา 10:40 น.ที่จังหวัดโคราช เมื่อเทียบเป็นจันทรคติตรงกับวันอังคาร แรม 11 ค่ำเดือน 6 ปีมะเสง ขณะนี้มีอายุ 35 ปี 8 เดือน หรือย่าง 36 ปี คุณน้ำทองไม่ได้แจ้งอาชีพไว้นะครับ
เมื่อทีมงานได้ผูกดวงชะตาแล้ว เจ้าชะตามีลัคนาอยู่ที่ราศีสิงห์ธาตุไฟ เป็นคนจริงจัง สัญลักษณ์ของราศีเป็นรูปราชสีห์เจ้าชะตาจึงเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูง ในการดูพื้นดวงสิ่งแรกคือการดูดาวที่สถิตในภพต่างๆบนจักรราศีเพื่อดูว่าเรื่องหลักๆ 12 เรื่อง 12 เรือนชะตา มีดาวที่กำหนดศักยภาพของเจ้าชะตาไว้อย่างไรบ้าง เราก็จะมาไล่ตั้งแต่ภพตนุไปจนถึงวินาศะดังนี้ค่ะ
เริ่มจากภพตนุกดุมภะสหัชชะไม่มีดาว เรามาดูที่ภพปุตตะกันเลย ภพปุตตะนั้นหมายถึงบุตรหลาน บริวาร หรือความหวัง เป้าหมาย บั้นปลายของชีวิต ในภพปุตตะมีดาวอยู่3ดวง คือดาวมฤตยู เกต และดาวเสาร์
มฤตยูตกปุตตะคือเป็นคนที่มีบุตรยาก มีลูกน้องบริวารก็จะเป็นคนลึกลับ หรือเป็นคนแปลกๆที่ดูน่ากลัว เกตตกปุตตะก็มีบุตรยากอีกเช่นกัน และลูกน้องบริวารจะช่วยเหลือเราดี ถ้าเราดีกับลูกน้อง ลูกน้องก็จะตอบแทนดี และมักจะมีลูกน้องที่มีชื่อเสียงมากกว่าเรา
ดาวเสาร์ตกปุตตะ โคจรพัก คือลูกน้องใจไม่ถึง ไม่กล้าเสี่ยง และไม่ค่อยมีความรอบคอบอดทน เมื่อรวมกันเป็น 907 พัก ทำให้ดาวมฤตยูกับดาวเกตนั้น ส่งผลให้ลูกน้องยอมเสี่ยงยอมตายแทน หรือแม้แต่เราที่ยอมเสี่ยงยอมตายแทนลูกน้องด้วย ถึงแม้ว่ากันเดี่ยวๆ ลูกน้องจะเป็นคนใจไม่ถึง แต่เมื่อถึงเวลาก็กลับยอมทำอะไรแทนได้ และได้ผลแบบตามบุญตามกรรม
ต่อมาคือภพปัตตนิมีดาวราหูได้ทำเนียบเกษตรและปกิณโชค ราหูตกปัตตนิเป็นคนรักหลง ติดแฟน เชื่อตามคนรักทุกอย่าง และที่ภพตนุไม่มีดาวยิ่งทำให้คนรักมีอิทธิพลกับเจ้าชะตาเป็นอย่างมาก เจ้าชะตามีคนรักเป็นดาวราหู คือเป็นคนที่มีปฏิภาณเลิศ แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง แต่เป็นคนเจ้าอารมณ์และหงุดหงิดเก่ง เป็นคนกินเร็วเดินเร็ว รีบร้อน มีรูปร่างที่ไม่ค่อยสมดุลกัน เป็นคนที่บอกไม่ฟังห้ามไม่อยู่ ค่อนข้างจะขวางโลก และเป็นคนที่ใครๆก็เอาชนะได้ยาก
ต่อมาคือภพมรณะที่หมายถึงความเสื่อมโทรม โรคภัย ความเจ็บป่วย ที่ภพนี้มีดาวจันทร์ ส่งผลให้ผิวเหี่ยวลงเมื่ออายุมากขึ้น และมีรูปร่างอ้วนขึ้นตามอายุ
ต่อมาคือภพสุภะมีดาวพุธ ดาวพุธตกสุภะเป็นคนคิดมากพูดน้อย คิดแล้วก็ไม่พูด วิตกกังวลบ่อยๆ จึงเหมือนกับเป็นคนเก็บกดคนหนึ่ง
ต่อมาคือภพกัมมะ ภพกัมมะมีดาวอยู่3ดวง คืออาทิตย์ พฤหัส และศุกร์ ด้วยความที่ภพกัมมะมีดาวหลายดวง จึงทำให้เจ้าชะตามีหน้าที่การงานหลายอย่าง เริ่มจากอาทิตย์ หมายถึงงานประจำ งานที่ทำเป็นเวลา ตอนกลางวันเป็นงานที่มีเกียรติ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ที่ชัดเจน ทำงานตามคำสั่งหัวหน้าเป็นอย่างดี มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อดทน กล้าหาญ
ดาวพฤหัสเดินเสริฐหมายถึง เรียนรู้สิ่งใดเร็วมากกว่าผู้อื่น ทำงานตรงตามความรู้ที่ได้เล่าเรียนมา ทำงานที่ต้องใช้ความรู้ใช้ปัญญา เวลาทำงานถ้าไม่รู้เรื่องไหนก็จะมีคนมาคอยบอกคอยสอนให้ และมักจะมีหน้าที่ต้องคอยบอกคอยสอนคนในที่ทำงานกันอีกด้วย ส่วนดาวศุกร์ได้ทำเนียบเกษตรหมายถึง ทำงานโดยใช้ความคิดใช้ประสบการณ์ ทำงานด้านการเงินการธนาคารดี หรือเป็นงานที่ต้องวางแผน มักจะได้รับมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญในการงาน และมีการงานที่มั่นคงเพราะได้ทำเนียบเกษตร
ถ้านับเป็นคู่ คู่แรกคือ 15 คู่มิตร อาทิตย์พฤหัส ทำให้ได้โอกาสดีๆจากผู้ใหญ่อยู่เสมอ ได้แสดงความสามารถ ผู้ใหญ่เมตตา เลื่อนขั้นเร็วกว่าคนอื่น มีคู่ 16 เป็นคู่สมพล อาทิตย์ศุกร์เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบที่ดี และ 56 คู่แข่งขัน คู่พฤหัสศุกร์ ทำงานแล้วต้องมีคู่แข่ง มีแคนดิเดต ทำงานอยู่ดีๆก็ชอบมีคนมาปาดหน้าเค้ก แย่งผลงานไปดื้อๆ เวลาทำงานก็จะต้องรีบเร่ง ถ้าไม่เจองานด่วนก็จะเป็นงานที่ด่วนมากๆ หรือไม่ก็เป็นงานที่ด่วนที่สุด โดยสรุปแล้วมีหน้าที่การงานที่ดี ใช้ทั้งความรู้ในตำรา และจากประสบการณ์ชีวิต ได้รับโอกาสดี มีหน้าที่ที่สำคัญ และมีความรับผิดชอบ
ต่อมาภพลาภะหมายถึงลาภผลและความสำเร็จ มีดาวอังคารอยู่นะคะ อังคารตกลาภะทำให้เจ้าชะตามักได้ลาภเป็นการกิน หรือการท่องเที่ยวสนุกสนาน การดูพื้นดวงตามดาวในเรือนชะตาก็ครบทั้ง10ดาวตามที่กล่าวมาแล้วค่ะ
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมา คือการดูว่าดาวได้องค์เกณฑ์หรือไม่ อ้างอิงจากตำราจักรทีปนี นิพนธ์โดยสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส พระเคราะห์องค์เกณฑ์คือ พระเคราะห์ที่ตรงตามลักษณะดังนี้ นระเอกะจตุอัมพุ กีตะสัตตะ ปัสสวะทศ
ดวงชะตาของคุณน้ำทองเป็นลัคนาราศีสิงห์ มีดาวอาทิตย์พฤหัสศุกร์ที่ภพกัมมะคือภพที่10 ราศีสิงห์เป็นราศีประเภทปัสสาวะ เมื่อมีดาวในภพที่10 คือได้เกณฑ์ปัสสาวะ ในตำราจักรทีปนีกล่าวไว้ว่า สูจากกินทางชัยสิทธัง แปลว่าพระอาทิตย์เป็นเกณฑ์จะมีชัยชนะแก่ข้าศึกศัตรู คุรุกินทางราชาปูชัง พระพฤหัสเป็นเกณฑ์จะมีความรู้ แม้แต่เท้าพระยายังสักการะบูชา สุกรกินทางมหัทธโน พระศุกร์เป็นเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีมีทรัพย์อุปโภคบริโภคมาก
ทำนายว่าเป็นดวงชะตาที่สูงส่ง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า มีชัยชนะแก่ศัตรูและอุปสรรคทั้งหลาย มีความรู้ดียิ่ง และเป็นเศรษฐีมีทรัพย์มาก จะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ด้วยความที่ดวงนี้มีดาวตกในช่องเบียน คือดาวจันทร์อยู่ในภพมรณะ จึงต้องทำนายเพิ่มเติมว่าความเจริญนั้นก็จะเสื่อมลงได้ และจะกลายเป็นขาลงในภายหลัง
การดูพื้นดวงในลำดับต่อมาคือดูว่าดาวได้รูปลักษณะพิเศษหรือไม่ ตามรูปเราจะเห็นได้ว่าดวงนี้ได้ตรีโกณ คือมีดาวครบใน3ราศีธาตุเดียวกัน ตรีโกณในดวงนี้คือตรีโกณธาตุไฟ มีดาวที่ราศีเมษ สิงห์ ธนู ครบ3ราศีธาตุไฟ ตรีโกณในทางโหราศาสตร์นั้นหมายถึงกิจการ คนที่มีลักษณะพิเศษตรีโกณจะมีกิจการเป็นของตนเองได้ ธาตุไฟคือวิทยาการความรู้ หรือเป็นกิจการที่เกี่ยวกับพลังงาน
สามเรือนชะตาของตรีโกณคือตนุ ปุตตะ สุภะ เรียกว่าตรีโกณถึงลัค แต่ที่ลัคนาไม่มีดาว แสดงว่าเป็นกิจการของเจ้าชะตา แต่ไม่ได้ทำด้วยตนเอง มีผู้ใหญ่กับลูกน้องคอยดำเนินกิจการให้ ต่อมาคือการดูดาวในตรีโกณประกอบด้วยพุธที่มน เสาร์ที่พัก ดาวเกตและดาวมฤตยู นอกจากนี้ถ้าเราดูตามรูปจะเห็นว่ามีดาวราหูโยกถึงดาวในตรีโกณอีกด้วย
เราจึงแปลความหมายดาวได้ดังนี้ ดาว 890 รวมตัวกันเป็นก๊กวิญญาณ จึงเป็นกิจการที่เกี่ยวกับความเชื่อหรือความศรัทธา มีพุทธมนต์และเสาพัก เป็นกิจการที่ใช้วาจาใช้วาทศิลป์ แต่ต้องไม่พูดถึงเรื่องผลประโยชน์แบบตรงๆ หรืออาจจะพูดในทำนองที่ว่าเราทำกิจการเพื่อช่วยเหลือไม่ได้หวังผลประโยชน์เป็นวัตถุเงินทองก็เป็นไปได้ สรุปโดยรวมแล้วเป็นกิจการทรงที่ทำไปเพื่อตอบสนองความเชื่อ โดยที่ผู้บริโภคไม่ได้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์หรือผลตอบแทนในทำนองนี้ค่ะ
ต่อมาทีมงานได้ดูดาวจร เพื่อปูทางไปยังคำถามดังนี้ เมื่อราหูยกวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 ตามรูปเราจะเห็นการแสดงดาวจรเป็นลักษณะสีเหลืองๆ เป็นดาวที่อยู่นอกจากราศีนะครับ
ราหูเข้าราศีกุมจะจรเข้ามาทับราหูเดิมของคุณน้ำทอง เฉพาะดาวราหูดวงเดียวไม่ทำให้เจ้าชะตารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะเป็นแบบนี้มาแล้วตั้งแต่เกิด คือเป็นคนมีปฏิภาณไหวพริบดี มีโชคลาภแบบแปลกๆ และเป็นคนที่แก้ไขปัญหาสถานการณ์เก่งมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นต้น ทีมงานจึงได้โฟกัสช่วงดาวดีๆเมื่อราหูจรเข้ามาในราศีกุมดังนี้นะคะก็คือมีช่วงที่ราหูจรเจอดาวเสาร์ได้คู่มิตร 78 หมายถึงความยิ่งใหญ่อลังการ คุณน้ำทองหรือคนรักคนสนิท จะได้ทำในเรื่องยิ่งใหญ่2ช่วงเลยนะคะ ช่วงแรกวันที่ 5-19 พฤษภาคม ปี 2568 นับได้ 15 วัน และช่วงที่ 2 วันที่ 1 ธันวาคม 68 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 69 นับได้ 74 วันต่อมาช่วงที่ดาวพฤหัสจรตรีโกณถึงราหูนะคะ ทำให้ได้ครบก๊กวิญญาณ อยู่ที่ภพปัตตนิและลาภะ ทำให้คุณน้ำทองกับคนรักคนสนิทได้รับความสำเร็จลาภผล สมตามความปรารถนา ช่วงเวลาดีๆแบบนี้มีอยู่2ช่วงนะคะ ช่วงแรกคือวันที่ 19 กรกฎาคมถึง 13 กันยา ปี 2568 นับได้ 55 วัน และช่วงที่ 2 วันที่ 2 มีนาคมถึง 28 เมษายนปีหน้านะคะ 2569 นับได้ 57 วันค่ะ ต่อมาจะเป็นการตอบคำถามนะคะ คุณน้ำทองถามมาว่า ราหูย้ายแล้วกระทบเรื่องใดบ้าง แนะนำอย่างไร ขอบคุณค่ะ
สำหรับคำถามที่ถามมานั้น ถ้าหากเราดูตามหลักตามเกณฑ์ในการดูดาวจร ทีมงานก็ได้ทำการไล่ดูจังหวะสำคัญของดาวราหูจรไว้ในหน้าที่แล้วแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูในรูปแบบที่มันใกล้เคียงชีวิตความเป็นไปของเราขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งก็คือเราเป็นดาวราหู เพราะดาวที่ส่งผลมากที่สุดถึงลัคนาของเรา คือดาวราหูที่อยู่ภพปัตตนิ เพราะฉะนั้นดาวราหูจะขึ้นจะลงยังไง อยู่ที่ว่ามันจะส่งผลถึงชีวิตของเราจะเป็นยังไงด้วย ซึ่งในจังหวะที่ดีที่สุดเราก็ได้ไล่ให้ดูกันไปแล้วว่าเป็นช่วงที่ดาวเสาร์มาทับด้วย หรือว่าดาวเกตมาส่งผลถึงเป็นก๊กวิญญาณ3ดวง แต่สิ่งที่เราอยากจะบอกเพิ่มเติมไว้สักหน่อยก็คือ ดาวเกตก็เป็นตัวแทนของลูกหลานบริวารของเรา เพราะฉะนั้นช่วงที่ดีในชีวิตของเรานั้น คือช่วงที่มันจะมีไอ้พวกคนต้อยต่ำกว่าลูกๆหลานๆของเรามาวุ่นวายด้วย และด้วยความที่ดวงนี้มีดาวเกตอยู่ในภพปุตตะ ลูกหลานก็แลจะเป็นลูกหลานของคนอื่นไปเสียอีก เพราะพื้นฐานของดวงนี้เป็นดวงที่ดูแลลูกหลานของคนอื่น คนที่มีดาวเกตอยู่ภพปุตตะเกือบทั้งหมดก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ดีของเรา ช่วงที่ดาวเกตส่งผลถึง คือช่วงที่ลูกหลานดีต่อเรา ไม่ว่าดาวเกตอยู่ในภพลาภะลูกหลานเอาความสำเร็จมาให้ ดาวเกตอยู่ภพปัตตนิ ลูกหลานกับเราเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย แล้วพอถึงจังหวะนั้น เมื่อมีดาว 8-9 อยู่ภพปัตตนิ ก็เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อจะมีการตัดสินใจในเรื่องที่สลักสำคัญ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมานะครับ เพราะเดิมทีคนที่เป็นดาวราหูดวงเดียว เขาจะสามารถพลิกแพลงซ้ายขวาได้เสมอ มันไม่ใช่ว่าการตัดสินใจของเขาจะต้องดำเนินไปในตามแนวทางนั้น แต่ในช่วงที่ดาวเกตมาอยู่ในภพปัตตนิ อย่างช่วงวันที่ 2 มีนาคม ถึง 28 เมษายน 69 มันจะเป็นช่วงที่การตัดสินใจของเรานั้นค่อนข้างสำคัญ ถ้าตัดสินใจได้ดี มันจะนำพาเรื่องดีๆมาสู่เราอย่างมาก แต่ถ้าตัดสินใจได้ไม่ดี ยังไงซะ ดาวมันก็บ่งบอกว่าดี เพราะมันได้ก๊กวิญญาณ พฤหัสมันมาช่วยส่งผล ในตอนนั้นมันจะมีที่ปรึกษา มีคนคอยให้คำแนะนำต่างๆ มันก็จะลดหลั่นลงมาจากดีมากเป็นดีน้อย แล้วแต่ว่าเราหยิบจับอะไรได้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวราหูจรมานี้ ถ้าหากว่าพูดกันโดยทั่วไป ราหูจรเข้าที่เดิมนะแปลว่าชีวิตมันก็เดิมๆ แต่มันก็มีช่วงที่ดีเกินคาด เพราะว่าช่วงที่คู่มิตรมันมายังไงก็ดี ช่วงที่ก๊กวิญญาณถึง ยังไงก็ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ ก็แนะนำให้เน้น 4 ช่วงที่เรามาร์กเป็นปฏิทินเอาไว้ให้ เป็นช่วงที่ชีวิตของเราเจอสิ่งดีๆเป็นพิเศษ ก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
รายการตอบคำถามจากดวงดาวสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ทีมงานขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรา หากท่านมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ สุดท้ายนี้ทีมงานขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอฝาก Channel ใหม่ของทีมงานไว้ด้วย นั่นคือ Channel ตาณทาโร่ Channel ที่เราจะพยากรณ์กันด้วยไพ่ทาโร่เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ที่ชอบการพยากรณ์ในรูปแบบของไพ่นะครับ ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ